การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องส่วนตัว เป็นการพัฒนาให้ดีขึ้น และการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ มีแนวโน้มว่าคุณจะทำมันให้ดีขึ้นได้ ในเรื่องของการเงินนะครับ ได้ไพ่หลานประคองยาย การเงินอาจจะทรงๆอยู่นะครับในช่วงนี้อาจจะยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องคอยประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันดีกว่านี้ การเงินมันจะคล่องตัวมากขึ้นนะครับ เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวช่วงนี้ก็มีความรู้สึกผ่อนคลายดูชิลๆนะครับ เพราะว่าได้ไพ่หัวใจปลดล็อก และด้านหลังเนี่ยก็มีรูปเครื่องบินบินอยู่นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะครับ และการเดินทางครั้งนี้อาจจะไกลไปถึงต่างประเทศก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ พ่อแม่หรือคนในครอบครัว อาจจะมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะครับ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ ต้องคอยบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นงานหรือเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ที่เคยคิดฝันอยากจะทำมาก่อนนะครับ สามารถลงมือทำได้เลย เพราะว่าไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่คุณยายนั่งอยู่บนเก้าอี้มือถือรีโมทอยู่ การถือรีโมทอยู่นะครับ มันเป็นการมีความหมายว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะจัดการบริหารควบคุมสิ่งต่างๆได้ดี Energy ของไพ่เนี่ยมันออกมาในเชิงบวกนะครับ เป็นเรื่องของความสุข มีความผ่อนคลาย มีความลันลา มีความชิลๆอยู่ ในเรื่องโปรเจกต์เรื่องงาน ถ้าเป็นสิ่งที่เรามีความชอบ มีความรักกับมัน คุณสามารถจะทำมันได้ดีครับ และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วย ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือน ได้ไพ่หัวใจถูกเข็มทิ่ม มีหนามพันเกี่ยวรอบเลย เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจครับ เหมือนกับกำลังมีปัญหามีเรื่องทุกข์ใจ เรื่องงานอาจจะเจองานหนักงานบีบคั้น มีความอึดอัดค่อนข้างมาก ต้องค่อยๆจัดการกับปัญหาที่เจอนะครับ มันอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย มีความยุ่งยากแต่ค่อยๆแก้ไปครับ มีสติค่อยๆจัดการมันไป เดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะคลี่คลายค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจ มีกิจการเป็นของตัวเอง ได้ไพ่คนแก่กำลังทำของอยู่ ตีความได้ว่าในช่วงนี้เรื่องกิจการงานของคุณ ตัวคุณเองอาจจะต้องบริหารจัดการงานค่อนข้างดี คุณอาจจะต้องบริหารจัดการงานที่ทำอยู่อย่างใกล้ชิด อาจจะต้องลงไปควบคุมดูแลด้วยตัวคุณเองอาจจะต้องเข้าไปสอดส่อง ดูแลเรื่องของรายละเอียดอย่างใกล้ชิดเลย และเหมือนตัวคุณเนี่ยสามารถบริหารสามารถจัดการมันได้ดีนะครับ ความรักสำหรับคนมีคู่ได้ไพ่รับปริญญา เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับ เป็นเรื่องของความสมหวังความสำเร็จคู่ไหนที่คบกันมาพอสมควรแล้วนะครับ พัฒนาความสัมพันธ์กันมาเต็มที่แล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้ข่าวดีครับ อาจจะมีการวางแผนที่จะแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือกันนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับ ความรักสำหรับคนโสด ได้ไพ่คุณยายนั่งอยู่บนเก้าอี้กำลังกดรีโมททีวีอยู่ ถ้าคุณกำลังโสดนะครับไพ่ก็แนะนำว่าอาจจะให้คุณโสดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขของคุณได้ ไม่ต้องไปพึ่งความสุขจากภายนอกนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ได้ไพ่ลุงทำของช่วงนี้อาจจะมีความเครียดความอึดอัด อาจจะถูกบังคับ อาจจะมีผู้ใหญ่ อาจจะเป็นพ่อแม่เรา หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ของเรา อาจจะให้ท่านอาจจะให้เราทำบางสิ่งบางอย่างที่ขัดใจเรา เราอาจจะโดนบังคับอึดอัด ไม่พอใจไม่ถูกใจเรา ขาดความเป็นอิสระก็ต้องมองในอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เขาที่ผู้ใหญ่เขาทำแบบนี้เนี่ยเขาก็มีความหวังดีกับเรานะครับ เราก็ต้องเข้าใจเขาในมุมนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของโชคลาภนะครับ ได้ไพ่พระพิฆเนศไพ่ใบนี้นะครับ เป็นไพ่ใบแรกของสำรับ แล้วก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆ ถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภดีแน่นอนครับ เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะประทานพรให้เรา ถ้าใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่ ไปกราบขอพรท่านได้เลยนะครับ ท่านจะประทานพรให้เราอย่างแน่นอนนะครับ ดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าได้ไพ่ที่เป็น energy บวก เป็นรูปหญิงสาว เปลือยกายอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของวาทศิลป์นะครับ การเจรจาการพูดจา ให้ใช้ความสามารถตรงนี้นะครับ อาจจะไปพูดจากับหัวหน้า กับผู้ใหญ่นะครับ ในการที่ ไปพูดคุยเจรจาดีๆ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอนครับสิ่งที่จะต้องระวังนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของคำพูด เพราะว่ามีไพ่ของการพ่นไฟอยู่ ซึ่งก็หมายถึงคำพูดที่หลุดออกจากปากเราเนี่ย อาจจะเป็นของร้อน เป็นสิ่งที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ได้รับฟังได้ เพราะฉะนั้นต้องมีสตินะครับ จะพูดอะไรจะทำอะไรเนี่ย ต้องคิดให้ดี มีสติให้มากๆ